ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์
APU พร้อมโหลดน้ำยาออกไซด์
รูสตันเราจะออกจากที่นี่ในเวลา3 นาที
พ่อคะ
ไฮเกรซี่ ไงลูกรัก เกรซพ่อรู้พ่อสัญญาว่าจะกลับบ้าน
หนูไม่เข้าใจค่ะ
ดูเหมือนพ่อจะต้องผิดสัญญานะ
หนูก็โกหกพ่อเหมือนกัน ที่หนูบอกว่าหนูไม่อยากเหมือนพ่อนะ นั่นเป็นเพราะหนูเหมือนพ่อ สิ่งที่ดีทุกอย่างในตัวหนู ล้วนแต่มาจากพ่อ หนูรักพ่อเหลือเกินกับพ่อค่ะ และภาคภูมิใจในตัวพ่อ ลูกกลัวจริงๆกลัวจับใจ
พ่อรู้ลูกรัก แต่อึดใจจะไม่มีอะไรต้องกลัวอีกแล้ว เกรซี่ก็อยากให้หนูรู้ว่าเอเจช่วยพวกเรา จริงๆ พ่อฝากบอกชิคด้วยว่า ไม่มีเขาพ่อคงทำไม่ได้ทุกอย่าง พ่ออยากให้หนูดูแลเอเจ พ่ออยากเป็นคนส่งตัวเจ้าสาวเอง แต่พ่อจะหมั่นมาดูหนูบ่อยๆนะลูกนะ พ่อรักลูกเกรซ
หนูก็รักพ่อค่ะ
พ่อต้องไปแล้วลูก
พ่อค่ะไม่ พ่อไม่